ใครได้รับข้อความจากออมสินในแอป MyMo แล้วปล่อยผ่านไปบ้าง ฟังให้ดีเลยนะ นี่ไม่ใช่สแปม แต่มันคือโอกาสทองที่คุณจะได้กู้เงินแบบไม่ต้องมีหลักประกัน ดอกเบี้ยก็แค่ 0.75% ต่อเดือน กับโปรใหม่ ส่งดีมีเติม Plus รีบดูคลิปนี้ให้จบนะ ก่อนจะพลาดวงเงินสูงสุดถึง 75,000 บาท นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ โปรใหม่จากธนาคารออมสิน เขามีสินเชื่อส่งดีมีเติม Plus เสิร์ฟให้กับทุกคนแล้ว มาดูกันว่าเขาเจ๋งตรงไหนบ้าง เจ๋งตรงที่ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมีหลักประกัน ดอกเบี้ย Flat Rate นะ แค่ 0.75% ต่อเดือน คือผ่อนเท่ากันทุกเดือนเลย ผ่อนได้ยาวด้วยนะ 5 ปีหรือว่า 60 งวด วงเงินสูงสุดเนี่ย 75,000 บาท สมัครผ่านแอป MyMo ได้เลยนะ ไม่ต้องไปธนาคารให้เสียเวลา แต่เงื่อนไขก็คือ คุณจะต้องได้รับข้อความเชิญผ่าน MyMo เท่านั้น ถึงจะสมัครได้ มาเช็คกันว่าคุณมีสิทธิ์ไหม คุณต้องเป็นลูกค้าเดิมของออมสินนะ ที่ส่งดีหรือว่าเคยผ่อนดี แล้วก็ปิดบัญชีไปแล้วนะตอนสมัครเนี่ย อายุของคุณก็ไม่ควรเกิน 65 ปีบริบูรณ์ คุณต้องมีแหล่งรายได้ที่แน่นอน เช่นทำงานประจำ ขายของจริง มีหลักฐานพอได้ และห้ามเป็นพนักงานของธนาคารออมสินเอง ที่สำคัญเนี่ยต้องได้รับเชิญผ่าน MyMo เท่านั้น ใครที่ยังไม่โดนทักทาย รีบเช็คแอปก่อน มาดูตัวอย่างผ่อนรายเดือนแบบเข้าใจง่ายกันเลย กู้ 20,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 484 บาท กู้ 40,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 967 บาท กู้ 75,000 บาท ผ่อนเดือนละ 1,813 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียมการสมัครนะ ไม่มีค่าค้ำ ไม่มีคนค้ำ อัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอก Flat Rate เลยนะ 0.75% ต่อเดือน เทียบเท่าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 16.20% ต่อปี คือประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้ ใครอยากจะผ่อนยาวผ่อนสบายๆเดือนละพันต้นๆเนี่ย ถือว่าโอเคเลย การสมัครก็ง่ายมากนะ เปิดแอป MyMo ขึ้นมา ถ้าคุณได้รับเชิญเนี่ย จะมีปุ่มให้สมัครส่งดีมีเติม Plus คุณก็ยืนยันตัวตนได้เลย ระบบเนี่ยจะพิจารณาอัตโนมัตินะ ถ้าผ่านก็กดทำสัญญาได้เลยเช่นกัน เงินเนี่ยจะเข้าบัญชีที่ผูกไว้กับ MyMo นะ แล้วก็จะหักชำระหนี้อัตโนมัติทุกเดือน จ่ายครบก่อนกำหนดก็จะดีนะ จะช่วยลดดอกได้เยอะด้วย ส่งดีมีเติมพลัสเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะ เพราะว่าไม่ต้องมีคนค้ำสมัครก็ง่าย ดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าสินเชื่อฉุกเฉินทั่วไปนะแถมผ่อนได้นานผ่อนแบบสบายๆ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นลูกค้าเก่าที่มีประวัติดี และก็ต้องได้รับคำเชิญเท่านั้น ถ้าคุณผิดนัดนะ มันจะมีดอกเบี้ยปรับ มีค่าทวงถามทันที และถ้าแหล่งรายได้คุณไม่ได้มั่นคงแล้วก็อาจมีสิทธิ์ไม่ผ่านได้ ใครอยากกู้ กู้ได้เลย ถ้าคุณได้รับคำเชิญ คุณมีรายได้ชัดเจน คุณอยากจะหมุนเงินระยะสั้นและคุณเนี่ยไม่อยากยุ่งกับคนค้ำ แต่ถ้าคุณยังมีหนี้หลายที่ ไม่มีรายได้ชัดเจน แค่อยากจะกู้มาโปะหนี้อื่นโดยไม่มีแผนแล้วก็ อันนี้ต้องระวัง สุดท้ายนี้อย่าลืมนะว่าเงินกู้เนี่ยก็คือเงินที่คุณต้องใช้คืนพร้อมดอก กู้แล้วเนี่ยก็วางแผนการจ่ายให้ดีด้วยนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ